อากาศที่นี่นะคะ ตอนช่วงพระอาทิตย์ตกตอนเย็นก็สวย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดนางรอง หาดนางรองเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมา มีเพื่อนเสนอเข้ามาว่า อยากให้สุชาติไปรีวิวหาดนางรองมานำเสนอ วันนี้ผมอยู่ที่นี่แล้ว และจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดเรียกว่า outdoor นะครับติดกับชายหาดเลยเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงครับ หาดนางรองแห่งนี้นะครับเป็นเป้าหมายหลักของชาวต่างชาติเลย โดยเฉพาะชาวรัสเซียก็มาเที่ยว ชายหาดแห่งนี้ บริเวณที่ผมยืนแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่เรียกว่าจัดงานเลี้ยงได้ นะครับผมแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วว่า เพื่อนเราพร้อมกับครอบครัวประมาณ100กว่าคน สามารถที่จัดโซนนี้ได้ นะครับซึ่งจะมีโต๊ะรองรับนะครับนะเก้าอี้น่านั่งมาก และด้านหน้านะครับมีเวที เนี่ยมีเวทีพร้อม นะครับ นะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้ตัวเลือกหาดนางรองนะครับซึ่งเป็นตัวเลือกผมขอให้เป็นตัวเลือกที่4นะครับถ้าเลือกสถานที่แห่งนี้ บริเวณโซนนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 5,500 5,500 เราได้อะไรบ้าง 5,500 เขามีเครื่องเสียงพร้อมคาราโอเกะ นะครับแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ นะครับส่วนอาหารนั้นก็จะเป็นโต๊ะจีนเป็นชุด นะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็จะดูในรีวิว นะครับ 5,500 คือเครื่องเสียงเวทีโต๊ะเก้าอี้ ระยะเวลานะครับตั้งแต่ 18.00 น.จนถึง 22.00 น.หรือว่า 4 ทุ่ม หลังจากนั้นก็คือ cut off ในเรื่องของเครื่องเสียง แต่สามารถที่นั่งดื่มได้ ต่อไปเรื่อยๆได้ นี่คือ ตัวเลือกตัวที่ 4 หาดนางรองนะครับผมจะพาชมบรรยากาศ ที่เป็นบรรยากาศที่เรียกว่า ฟินสุดยอดอากาศดี นะครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวจะเช็คบิล ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณชายหาดติดเลยนะครับ กับสถานที่จัดเลี้ยงเรา ฉะนั้นแล้วครอบครัวที่มา ร่วมงานเลี้ยงก็สามารถที่จะเล่นน้ำทะเลได้ด้วย แล้วก็เสร็จจากเล่นน้ำทะเลก็เราก็ขึ้นมานั่งพักผ่อนทานเลี้ยงกันอยู่บริเวณโซนด้านบน นะบรรยากาศทุกคนเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้คนเยอะมาก นะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยคือ น้ำทะเลครับ ใสมากนะครับน่าเล่น นะบรรยากาศเรียกว่า สุดยอดจริงๆเลย นะครับเพื่อนๆเห็นว่าตัวเลือกนี้ดีที่สุดตัวเลือกที่ 4 นะครับกด 4 เลยครับเลือกเลย
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่พาบุตรหลานมาด้วยนะครับให้ความช่วยเหลืออย่างท่านนะครับขอบคุณครับ
เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชีวิตข้าราชการกองทัพเรือ หรือว่าหาดนางรองนี่เองนะครับด้านหลังของผมก็คือ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำแห่งนี้นะครับก็ ผู้ที่จะสามารถใช้บริการได้ก็คือผู้ที่เข้าพักที่ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแห่งนี้ นะถ้าเพื่อนๆมาพักที่นี่ นะลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็รวมทั้งตัวพวกเราก็สามารถมาเล่นน้ำ บริเวณสระว่ายน้ำแห่งนี้ได้ นี่คือข้อดี สัตว์ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ข้าราชการกองทัพเรือ หรือว่า อยู่ที่หาดนางรองนั่นเองนะครับอยู่ที่หาดนางรองนะครับก็เป็น ลักษณะก็เหมือนเอาง่ายๆก็คือ โรงแรมดีๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ มาจัด ที่หาดนางรองเพื่อนๆต้องรีบจองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าราคาที่พักเป็นยังไงบ้าง นะไปเข้าไปดูกัน เปิดจองประมาณกี่เดือนครับ
เปิดจองล่วงหน้า2 เดือนค่ะ
เปิดจองล่วงหน้า2 เดือนนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า เคาน์เตอร์ ราคาที่พักนะครับ เนี่ยมีอัตราค่าบริการ ข้าราชการเกษียณ800 1,000 ครอบครัว จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงพฤหัส 1,000 1,200 บุคคลทั่วไป และที่สำคัญนะครับ เปิดให้จองล่วงหน้าก่อน2 เดือน ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเลี้ยงที่หาดนางรองแห่งนี้ ต้องรีบจองเข้ามา แล้วเจอกันนะครับ ตัวเลือกที่ 4 ใครต้องการอยากจะได้ตัวเลือกที่ 4 นะครับ กด 4 เลยครับเพื่อน เบอร์โทรนี่ 065 591 0249 033 005 370 เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอูมเป็นผู้จัดการร้าน อยากจะให้คุณอูมการันตีว่าถ้าเพื่อนๆเลือกหมายเลข4สถานที่หาดนางรองแห่งนี้
ค่ะ
จะ ยังไงบ้างถ้าเลือกที่นี่
ถ้าเกิดเลือกที่นี่นะคะ รับรองค่ะ มีความสนุกแน่นอนแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ ตอนช่วงพระอาทิตย์ตกตอนเย็นก็สวยงามมากค่ะ ก็ทางเรามีสถานที่นะคะ บริเวณกว้างมีเวทีให้นะคะ เครื่องเสียงมีให้นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะถ้ามา
ครับยืนยันอีกครั้งนึงว่าสถานที่ตรงนี้ ราคายังไงบ้างรวมเบ็ดเสร็จ
สถานที่นะคะพร้อมคาราโอเกะค่ะ
ค่าสถานที่
จะราคา 5,500 บาทค่ะ ใช่แล้วก็เป็นอาหารแล้วก็จะจัดเป็นเซตให้ลูกค้าเลือกได้เป็นเซตโต๊ะจีนนะคะ เครื่องดื่มก็
แล้ว ในเรื่องของอาหารก็จะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าจะเลือกเซตไหน ระยะเวลาโอม
ตั้งเริ่มนะคะ ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มค่ะ โดยประมาณนะคะ
แต่ หลังจากนั้น
ก็คืองดใช้เสียงงดใช้เครื่องเสียงนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถนั่งต่อได้
ถ้า ใครจะนั่งเม้ามอยกันต่อก็สามารถนั่งได้
ได้ค่ะ
โอเคการันตีนะครับยืนยันถ้าใครถ้าเพื่อนๆเลือก หมายเลข4หาดนางรองแห่งนี้นะครับรับรองว่านะเหมือนที่อุ้มพูดว่า
ใช่ค่ะ
น่าสุดยอด
สนุกแน่ตรงนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ